ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาพบกับช่างหนึ่งกันอีกแล้วในสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยในส่วนของตัวงาน Apple Watch SE ขนาด 44 มิลนะครับก็ลูกค้ามารายการตัวปุ่ม Power ตรงนี้นะผมกดไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือจะกดแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับจะกดปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ได้ทำการแก้ไขนะผมเปลี่ยนในส่วนของตัวสายแพร ปุ่ม Power ไปนะครับผมตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตัว สายแพรเดิมนะผมมันมีคราบน้ำนะครับผมไปฝังอยู่นะครับผมมันทำให้ตัวสายแพรมันช็อตนะผมก็เลยมีคราบขี้เกลืออยู่นะครับก็เบื้องต้นลองทำความสะอาดแล้วไม่หายนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปนะผมก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆท่านไหนผมที่เจอปัญหานะครับผมปุ่ม power กดไม่ได้หรือตัวปุ่มไม้พยมกดไม่ได้ผมก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะผมทางเรายินดีให้บริการเลยนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 6 สาขาด้วยกันนะครับผมก็จะมีที่ Mega Bangna Terminal 2 Union Mall เดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ไอฟิลบางนานะครับสะดวกสาขาไหนก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมช่างหนึ่งก็ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ